ค่ะตอนนี้เราก็ไปซื้อของ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องยาชีกกอก
มาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาของไป
ถึงกกอกแล้วจ้า
ถึงกกอกเลยนะคะนี่
นาแต่ก็พาไปบ้านลุงบ้าน
หนามันเงียบๆอยู่
รถหนักนะ
ป้านะ
รถนี่ซื้อ เขาเรียกว่าหนัก
หนักมากบอกใช่ไหมนะเต
คนขับรถจะรู้เลย
อืม
มันหนัก เพราะว่า
โอ้เขาบอกเองเขาก็ถูก
อืม
โอ้เนี่ยบ่ทันได้มาเบิ่งเฮือนงามเพิ่นอยู่
เมาเมารถนะ
เพิ่นยามเยอุ่นบ่
งามอยู่อุ่น
บ่ได้ขอจิ ขอสิบ่ได้ไปหาหมอซะบ่ ย่าค่อยเหนื่อยๆตั้งแต่วันไปมุกแล้วนะเหมือน
เป็นจังได
เหมือนร่างกายมันยังไม่พร้อม
ถ้ายาพิ ถ้าถ้ายาก็บ่ดีบ่เดี๋ยวนี้
อืม
อ้าว เอาสูตรใดใส่สบัดนี้ถาม เอฟ ซี ซิว่าสูตรไหนบ้าง
เออ
อย่าไปกลับรถ
ข่อยบ่ค่อยเมาขันไปไกลขันไปมุกไปมันเมานั่นรถลุง
อืม ค่อยนะเมานะแม้แต่รถตัวเองก็เมาบางทีก็
อ่า
มัน มันร่างกายเรามันไม่ปกติไงย่า
ไปกลับรถมาบ่
ร่างกายค่อยไม่ปกติ
กลับรถมาก่อนบ่
ถึงบ้านแล้วเอาย่าลงมา
เปิดประตูถอยดังมาแม่มาแม่มาแม่เอ็มมิน
เปิด
หน่อยประตูเข้าไปเลยเปรี้ยว ได้บ่ ตอนนี้นะเตเอารถเข้าบ้านแล้ว
ค่อยจะไม่ไหวแล้ว
ไปไหน
เมื่อย
อ่าพาเด็กออกมาหนต้น อีหลาเอ็มมิน
พอพอ
พอแล้ว
เดินหน้าไปอีกสินะแต่ ให้มันถึงประมาณตรงนี้ เออพอพอ พอ อืม อาย่าถือ
เราต้องเราต้องเรียกเขานี่นะ
ใช่
เพราะว่าเห็นเห็นอันนี้อยู่
นักที่บอก
ก็หนักบ้างเบาบ้างนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่าเอื้อนเขา แม่ดา มาหนของน้ำแน่
อ่าช่วย
มาหนของน้ำแน่มา
อันนี้คือของ
จ้าของที่จะเอาไปบริจาคอยู่ชัยภูมิ
อ๋อค่ะ
มาหนของ จ้าร่วมด้วยช่วยกันเดี๋ยวย่าตั้งกล้องก่อน
อ่าตั้งกล้องด้วยนะทำไง ไปทำคลิป
จ้า ทำเลยทำคลิป อ้าว
ตั้งกล้องยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เอฟ ซี เด้อขอโทษขอโทษขอโทษ เอฟ ซี ขอโทษนะคะอ้าวตอนนี้เราก็ขนของนะคะ เอาของลง
ว่านะ
ขอแรงขอแรงค่ะ โทรศัพท์หนูน้องเราไม่ได้เลย หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว จ้า ปิดประตูเนี่ยเด้อ
พ่อ พ่ออยู่อยู่นี่เลย
เอ้าบ่ไปบ่กระเป๋าเฮาเดี๋ยวนี้
ไม่ให้ให้ย่าไป
ให้ย่าย่ากลับ
เออย่ากลับแล้วเอารถมาเดี๋ยวซ้อนกันกลับก็ได้ นี่ค่ะของถึงบ้านแล้วเรียบร้อย นี่ ของถึงบ้านแล้ว แพ็คเลย ค่ะตอนนี้ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเหนื่อย ย่าชีก็กลับไปเอารถค่ะน้าต่ายก็อยู่อยู่นี่ นี่ เห็นไหม
อันนี้ยากันยุงทั้งหมดปะ
อืม มียา กันยุง
อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง
เออแพ็ค
บริจาคล็อตสองของเรานะคะ
นี่ ของมาถึงแล้วค่ะ
ก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวทีมแอดมินนะต่ายแล้วก็ยาชิ จะ เอ่อแพ็ค เขาเรียกว่าอะไรอะแพ็คเออแพ็ครอ
แพ็คของ แพ็ครอเพราะว่า
แพ็ครอทีมงาน
เข้ามาก็ไม่ต้องจอดรถไปเลย <laughs>
มาถึงก็ไปเลยใช่ไหมคะ
ใช
เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าเราก็เคลียร์ออเดอร์รอบเช้ากับรอบเมื่อวานตอนบ่ายหมดแล้วเนาะแฟดก็มารับของแล้ว
่ อ๋อหมดแล้ว
ก็ก็จะเป็นออเดอร์ของพรุ่งนี้แล้ว
ค่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับ คลิปนี้ของน้าต่ายกกอกนะคะก็อย่าลืมนะคะ ที พี Skin นะคะ โอ้น้าต่ายไม่ไหวแล้วเหนื่อย เมารถแต่มือไปมุกคุณเลยเมารถตู้
มาแบบซ้ำซ้อนเลย
เออพัดเมาพัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมัน มัน ร่างกายเราไม่ไหว อย่าลืมนะคะ ที พี Skin นะคะสั่งกับ ตัวแทนจำหน่ายได้นะคะน้าต่ายกกอกนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะเดี๋ยวจะแพ็คของก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ